สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาที่ตลาด รถไฟหนองคายนะคะ อันนี้เป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์ ตอนนี้กี่โมงละประมาณห้าโมงเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวค่ะ ก็จะเห็นว่าทุกคนจะใส่เสื้อแขนยาวกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดเลยว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะไปตามมา โอเค เห็นไหม นี่ค่ะทุกคนตรงเนี้ยเป็นตลาดนัดรถไฟทำไมถึงเรียกว่าตลาดนัดรถไฟ เพราะว่าอยู่ริมรางรถไฟแล้วก็ตรงนู้นอ่ะจะเป็นสถานีรถไฟนะคะนานานาเห็นไหมรถไฟจอดอยู่ตรงนั้น เห็นไหม นี่ตากล้องแพนกล้องไปให้ดูว่า ตลาดอยู่ฝั่งนั้น <laughs> กล้องก็คือจับหน้าคนใช่ปะ นี่ค่ะ ตลาดจะอยู่ตรงนี้โอเคทุกคนตอนนี้รถไฟกำลังจะมาพอดีนะคะเป็นช่วงเวลาที่รถไฟกำลังจะมานั่นมาแล้ว เดี๋ยวดู ตลาดรถไฟที่มีรถไฟมา <laughs> ฟิลเหมือนตลาดร่มหุบเลยค่ะเคยไปไหม <laughs> เหมือนตลาดร่มหุบเลยเดี๋ยวไปย้อนกลับไปดูคลิปเรานะคะมี คลิปตลาดร่มหุบ <laughs> ง่ายรถไฟมาแล้ว อุ้ยมันมีหมาหมาอยู่ตรงนั้น หมามันจะออกไหมน่ะ หมา หมา ลีก <laughs> ตกใจกลัวหมา รถไฟข้ามไปลาวใช่ไหม ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะอ๋อมีนิดนึง <laughs> ไปแล้วรถไฟข้ามไปลาวแล้วค่ะปะเราเข้าไปในตลาดกัน พอละ ได้แล้วเนาะ โอเคเนี่ยค่ะถึง ตลาดรถไฟแล้วระวังรถนะ ยี่สิบบาทดู เยอะมาก อันนี้ ร้านยำ ห้าสิบบาทอุ้ย เนื้อ เธอดูเนื้อสิ มีผ้าคีริ้วหนึ่ง โลละสามร้อยห้าสิบอะ เออเนื้อ โลละสองร้อยห้าสิบ ซอยจุ
ถามได้สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยค่ะ
กุ้งตัวใหญ่เบลอบลาน ปะ ถ่ายไปดูคนเยอะมาก เห็นไหม เยอะมาก เห็นไหม เออ โอ้ของกินก็เยอะนะคะ คนก็เยอะมาก ถ่ายขึ้นแบบมุมสูง ให้เห็นคนเยอะๆอะ มาเดี๋ยวทำเอง ได้ไหม เออ ไป โอเค เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก เยอะมากๆเลย ยำผลไม้ เมื่อวานนี้ก็กินแล้ว ยำผลไม้ ห้าสิบบาท แถวนี้เป็นของกินนะคะ ก็จะมีโซนของกินแล้วก็โซน โซนเขาเรียกอะไรอ่ะ ของใช้เหรอ พวกที่เป็นเสื้อผ้า เออ คนเยอะมาก ของกิน กล้วย กินอะไรอ่ะ กินอะไรดี เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วกันเนาะ ไข่ อันนี้ปลาเผา ดู ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ปลาเผา ผลไม้ ดูดู อันนี้พุทราอะไรอ่ะ มันเป็นแบบลีลีอ่ะ ฮะ สองโลห้าสิบ โลละยี่สิบห้าหรอ
จะไม่ใช่
มันคือพุทราอะไรอ่ะ เฮ้ยถูกมากเลยนะ แต่ว่าเมื่อวานเราซื้อพุทราไปแล้ว พุทราสามรสหรอ อ๋อ อืมหมูกรอบ มาดูดู ดูหมูกรอบ
อันนี้คืออะไร
หมูกรอบ ดู ดูใกล้ๆ น่ากินมาก ปะ เดี๋ยวเดินอ้อมไปอีก มันจะอ้อมไปอย่างนี้แบบเยอะมาก
ลูกค้าทุกคนเลือกของใส่ตะกร้านะคะ น้ำพริกผักใส่ในตะกร้า
ดูปลาซาบะ
ตะกร้าเลยค่ะ
เธอดู
ยี่สิบสามไม้ห้าสิบเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ
ไก่ตัว เฮ้ย อะไรจะกินอะไร กินนี่เหรอ เอาอะไร เอาข้าวโพดกี่ชิ้น
ไม้ละยี่สิบค่ะสามไม้ห้าสิบ
เอากี่ชิ้น สองชิ้น ทำไมไม่เอาชิ้นเดียวจะได้กินอย่างอื่นด้วย
อันนี้พริกเผาอันนี้นะ
เอาข้าวโพดชิ้นหนึ่งค่ะ
เอาพริกค่ะ
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
ชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาท ชิ้นใหญ่มาก
ไม้
หนึ่งชิ้นก็คือน่าจะอิ่ม
ทอนสิบบาทขอบคุณค่ะ
ไปได้เลย
วางเลยค่ะเดี๋ยวน้องรู้ ได้เลย
ชิ้นละสิบบาท กินอะไรอีก
ชิมก่อนดูก่อนได้นะคะ เลือกได้นะ
อุ้ยมีข้าวเม่าด้วยนะ ดูดูดู นี่ข้าวเม่า เอาไหม อยากกินไหม ข้าวเม่า เออ ไหนลอง
ลืม
เนี่ยค่ะข้าวเม่า
บ่ได้เบิ่งฮอดสีรถป้ายรถ
ไม่เห็นอ่ะ คนเยอะ
เหมือนกันราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
ใช่เออ ข้าวเม่า
ยี่สิบบาทจ้ากระเหมาอ้อนนิ่ม
ปะ
เจ้าเดียวเจ้าเดียวจ้ากระเหมา
อุ้ยมีทุเรียนด้วยอ่ะ
สิบบาท มีย้อยเนื้อหมูจ้า
ทุเรียน ช่วงนี้มีทุเรียนแล้วใช่ไหม
นะคะ แวะมาดูก่อนได้นะคะ
หอม หอมทุเรียน อุ้ยคนเยอะมาก มีของทอด อยากกินไหม เว้นบ่ ตลาดกว้างมากเลยนะคะ ปลาดุกแดดเดียว กิโลละร้อยเจ็ดสิบ
ปลาแดดเดียวปะครับ
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวปะครับ
ปลาทูตัวใหญ่มากเลย ตัวละหกสิบบาท ปลาทูมันหรือเปล่า ใช่ไหม
บาทสองร้อยบาทครับ
เออ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
มันก็ได้ไปเลี้ยงผัวมันผัวมันก็
เฮ้ยมีทุกไซส์อ่ะ
เรียนผัวไงผัวมันทำยาวกันเลย
มี
แล้วออกมามัน
ดูมีทุกไซส์ <laughs> ตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่ ตั้งแต่แพ็คละสิบห้าเนี่ย ปลาทูแมว แพ็คละสิบบาทก็มี ตั้งแต่สิบบาทจนถึงหกสิบบาทอืมไป ซื้อพริกเหรอ โอเค
เอามาเลือกก่อนนะครับแววก่อนนะคร
โอัเค
บมาเห็นนะครับ
คนเยอะนะคะหนูรอ
เอามาเลือกกันเลยจ้าแวะก่อนจ้า
เนี่ย แล้วดู อันนี้กล้องเห็นคนอยู่ใช่ไหม เนี่ยทุกคนใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศเย็นค่ะ อากาศหนาว เราก็ใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกัน
อันนี้มันหยัง
โอ้ย คนเยอะมาก อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เชอร์รี่เหรอ เอาไม่ แอปเปิลเหรอ แอปเปิลเล็กเหรอ นะ แอปเปิล สองโลห้าสิบ โลละยี่สิบห้าบาทเหรอ เออ แอปเปิลจีนใช่ปะ อ๋อ อันนี้โลละโลละแปดสิบบาท องุ่นโลละห้าสิบบาทอะ ทำไมมันถูกจัง โลละห้าสิบบาทเองนะ อุ๊ย ดูบรอกโคลี่ สี่สิบบาท ดูดิ
มันมันก็สิฟ้าวขายของมันก็สิฟ้าวหาเหมารถกลับเลย
อันใหญ่มาก
ใส่เงินหมดก่อนจังมา
เนี่ย บรอกโคลี่ สี่สิบบาท ห่อละสิบ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย เห็ดอะไรอะ ไม่รู้จักอ่ะ ไป
อู้ขนลุกเลยค่ะโอ้ย
รู้สึกว่าของถูกเนาะ
มึงบ่ไหนเด้อมือแรงเด้อ นั่นน่ะน้องไอ้ไอ้
โอ้ย
ไม่ติดกัน
คนแบบเยอะมาก ดูดิ อ๋ออันนี้มะขาม กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ตรงนั้นมะขาม ขามหวาน นี่ไงพริก
เจอเด้อ
ซื้อพริกก่อน ถุงละยี่สิบบาท เอาหอมด้วยเหรอ หอมอะไร
เนี่ยจังใด
มันต้นใหญ่มาก เธอดู พริกถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวเลือกก่อนแล้วกัน ผักหอมชีเหรอ ผัก ผักชีอ่ะ กำละสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เขาดู กำละสิบบาท
ด้านบ่
นี่ กำละสิบบาทดูดิ อันใหญ่มาก
เอา
แต่เราจะซื้อพริก อันนี้ถุงละยี่สิบบาทนะคะเนี่ย พริกถุงละยี่สิบบาท
เทียมบ่มีน้อยใหญ่เนาะ
ถุงใหญ่มาก เอาเอาเราซื้อแค่พริกเนาะ อ๋อ จากสวนใช่ปะ เขาปลูกริมโขง ดินมันงามอ่ะ ก็เลยแบบ อุ๊ยอยากไปรับจ้างเก็บพริกเลยนะ <laughs> พริกปะ ได้เลย ไปกันต่อ นี่ไงหอมแดงเดี๋ยวเขาซื้อมาจากไหนไม่รู้ มะขามหวานคนเยอะมากดูดิ มีมีลูกลูกไม่คัด แล้วก็ลูกคัด อุ้ยอันนี้พันธุ์สีชมพู
คนเยอะจังเลย
นี่มะขามหวาน อันนี้น่าจะประกายทอง
ใส่ไหมให้เลยบอก
รู้สึกว่ามะขามหวานขายดีมาก หมดแล้ว โซนนี้จะเป็นโซน ของใช้ กางเกงตัวละสี่สิบบาท นี่มีเสื้อแขนยาว อุ้ยเสื้อเสื้อแขนยาวนี้แบบ น่าใส่นะ ตัวละสองร้อย
ไปเหมือนแล้วเหมือนเลยครับ
อันนี้เป็นโซนของใช้ทั้งหมดเลย ตรงนี้เดินสบาย อ๋อ เขารดน้ำที่พื้นนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ
เอาไว้กันตายกันตัวนั้น
อุ้ยฝั่งนู้นก็มีอีกเนาะ เยอะมาก ตลาดกว้างมากเลยค่ะ ของขายเยอะมาก อืม ดูเสื้อแขนยาว เป็นตาอุ่นไหม นี่ เป็นตาอุ่นเนาะ มันคือเสื้อมือสองใช่ป่ะ แต่ว่ามันดีมากเลยอะ หลังจาก วิดู หลังจากที่เราไปเดินดูของใช้นะคะ จนมืดค่ำแล้วก็กลับมาที่โซนของกินอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นแบบตลาดแบบอ้อมๆอ่ะ แล้วก็อ้อมมาที่ของกิน อันนี้ผักอะไรอ่ะ ผักติ้วบ่
เลยจ้ามันละสิบบาทจ้า
<laughs> ผักติ้วบ่ อืมไปะ โอ้มะนาวโลละยี่สิบบาท คนยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ค่ำละ เดี๋ยวเราพาเดินดูของกินไปเรื่อยๆ บรอกโคลี่แบบ หัวใหญ่มากเลยอ่ะสี่สิบบาท ตอนนี้เรากำลังตามหา หอมหอมแดง ไซมัสคัสสองโลร้อยอ่ะโลละห้าสิบบาท องุ่นโลละสี่สิบ ถูกมาก เป็นองุ่นมาจากจีนแน่เลยเนาะ เพราะว่าถูกมากเลย มะขามหวานขายดีมาก
ชิมได้นะครับชิมฟรีนะครับทอดใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
เอาไหมกินไหม
ชิมเลยนะจ้า
ชิมได้ครับพี่
เอาใช่ไหม
ชิมเลยค่ะชิมเลย
ชิมก่อนตัดสินใจได้ครับหยิบได้เลยนะครับ
เอาอันนี้ค่ะ
ชิมได้นะ
ค่ะ ชิมไหม
เอาห้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะห้าสิบบาท ลองชิมชิมในนี้
หยิบได้เลยชิ้นใหญ่ๆได้เลยครับ
อุ้ยชิ้นใหญ่จัง
หยิบเลยค่ะไม่เป็นไรหยิบเลย
ดูดูดูเอากล้อง ขอกล้อง อันนี้ลองชิม
คุณแม่ชิมได้นะจ๊ะ ไม่ค่ะไม่ไม่ทุกถุงเลยค่ะ
แม่ยังไม่ปิดแก๊สเลยเนี่ย
ชิมก่อนอะ ชิม
ทอดที่นี่เลยครับ
ชิมได้แม่มาชิมมังกรก็ได้
มาชิมฝั่งนี้ครับแม่
กินเลย เป็นยังไง กรอบๆไม่แข็ง
ไม่แข็ง
โอเค
ทอดยังไม่ปิดแก๊สเลยตั้งแต่บ่ายสักบ่ายสาม
ห้าสิบบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ร้อยคุณแม่
กรอบแต่ไม่แข็ง
นี่ร้อยแม่ถุงใหญ่ๆ
ไป นี่เขาทอดใหม่ๆเลย
จ้าทอดใหม่ๆเลยจ้า
ฮะ อ่า ซื้อผักใช่ไหม ชิ้นใหญ่ ฮะ จะกินแหนมเหรอ แหนมหมู เอาไหมล่ะ แหนมหมู แหนมซี่โครง
เป็ดห้อง เป็ดเออโต๊ะโต๊ะหาร
โอ้คนเยอะมากเลย
เจ็ดร้อย โอ้สองร้อย
อันนี้ไม่ใช่ที่เดิมที่เราเดินมาใช่ไหม ไม่ใช่หรอ อุ๊ยกะหล่ำปีหัวละหัวละสิบบาท หันไปดู เนี่ยหัวละสิบบาท กะหล่ำปี เออ ปลูกเองขายเอง เขาปลูกริมโขงแน่เลยอ่ะเธอ แจ่วบอง น่ากินเนาะ ช่วงนี้พุทราเยอะ พุทราสามรส ส้มตีนวัวนี่ไม่เคยกินอ่ะ เหรอ เคยกินไหม อร่อยไหม อ๋อ แล้วแต่คนชอบ ยังไม่เคยกินเดี๋ยววันหลังลองซื้อไปชิมดู ส้มตีนวัว เห็นเขากินกับส้มตำกันอ่ะ
อันนี้สายน้ำผึ้งค่ะ ทางนี้จะเป็นสีทองของสุโขทัยค่ะ ใกล้แล้วใกล้กูยีเพิ่ง
ปลาทู กินอีกไหมข้าวโพด
เพราะจะยังมาแอลอยู่นี่เด้อ
ข้าวโพดม่วงแต้ม
ที่ร้านนั้นมีหอยแครงบ่
นี่นี่นี่ตรงนี้บรอกโคลีหัวละยี่สิบบาทเอาไหม ของดีนะเนี่ย ไหนเลือกดิ อืม หัวใหญ่เหมือนกัน
ของละสาวคือกันเนาะ
เดี๋ยวขอเลือกก่อน หัวละยี่สิบบาท
ไปปกติอาหารการกินสามหัวห้าสิบ
โอ้ หัวละยี่สิบบาท
ไปเอานี่ก่อนนะ พอแล้วพอแล้วไป
เขาเลือกยังไง
พอแล้วเอานี่ของใช้นี่ก่อน
<laughs> มันต้องเลือกยังไงอะ
เมตูฟ้าละแน่นี่ก่อน
ต้องหัวยังไงอะ อย่างนี้เหรอ ยี่สิบบาท เอาอันนี้ไหม อันนี้ก็เอาไปลวกได้นะเนี่ย สี่สิบบาท อุ๊ย มีตังตรงนี้นี่นะ สี่สิบบาทค่ะ สี่สิบบาท ไป ไปต่อ มีปู ดูดิ
แซ่บแซ่บแซ่บตัวละสิบบาทจ้า
ตัวละสิบบาท ก็ขายเป็นตัว ตัวละสิบบาท
ขายเป็นตัวจ้าตัวละสิบบาท
ดูดู นี่ตัวละสิบบาท
ปูไข่นะจ๊ะสิบบาท
ปลาทูสดก็ตัวละสิบับาท
ตวละสิบบาท
ตัวละสิบบาทหมดเลย วิสดๆเลยนะ ตัวละสิบบาทเอง
ปลาทูสดตัวละสิบบาทจ้าตัวใหญ่ๆสิบบาท
ปะ อ่าโซนนี้จะเป็นแบบอาหารสดนะคะ นี่ไงหอมแดง เอาหอมแดงไหม เนี่ยซื้อแบบนี้ใช่ปะ แต่ว่าเมื่อกี้เขาขายโลละสี่สิบบาท ถ้าเราซื้อยี่สิบบาทเราได้ครึ่งโลเลยนะ
แบบที่ไหน
แต่อันนั้นเห็นไหม ตั้งสี่สิบบาท ถ้าสี่สิบบาทเราไปซื้อร้านนั้นอะเราได้โลนึงเลยนะ อันนี้ยี่สิบบาทอะ เอาเอาอันนี้เลยเหรอ ไม่ละ
แตงกวา
แตงกวาไม่เอา
เอาแตงกวาอีกถุงหนึ่ง
ฮะ
แตงกวาเล็ก
แตงกวา แตงกวาเนี่ยเหรอ อันนี้ใช่ปะ สี่สิบบาท นี่ค่ะ โอ้ จะถือไม่ไหวแล้วแม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถือเอง ถือได้ใช่ปะ อ่ะ เอานี้ไปถือ
ปลาร้ามีใช่ไหม
ฮะ
ปลาร้า
ปลาร้ามี ไป มะขาม กิโลละร้อยหกสิบ อันนี้ อันนี้พันสีทอง ข้าวจี่จะกินใช่ปะ นี่ข้าวจี่วิอากาศเย็นๆแล้วก็กินข้าวจี่นะ เราออกไปตรงนี้เลยปะ เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ซ้ายเนาะ ซื้ออันนี้ไปกิน ถ่ายไหม อ่า อันนี้อันละเท่าไหร่ครับ อันสีเขียวคือใบเตยเหรอครับ อ๋อพี่อยากได้ทั้งใบเตยแล้วก็สีขาวอ่ะแต่มันอยู่ข้างในโอ๊ยฝั่งนู้นก็มี ใช่ไหมคะ ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ ใครย่างให้อ่ะ แม่ แม่ย่างให้แล้วหนูก็เอามาขายแล้วลูก ยี่สิบบาทค่ะ ไป
เปิดจิบมาก เอาอย่างโคโค่ มันหิวแท้ๆเนาะ
อ่ะตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีไฟไหม คนตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว มีทั้งของใช้แล้วก็ของกิน ของกินส่วนใหญ่เราซื้อเป็นของสดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตากล้องจะไปทำกับข้าวใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไร แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อของเยอะค่ะ พาทุกคนมาเดินดู เออสำหรับใครที่มาหนองคายวันอาทิตย์ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรอยากเดินตลาดที่เป็นแบบของ local local อะไรเงี้ยค่ะ มาเดินที่ตลาดนัดรถไฟได้นะคะ ของขายเยอะมาก ของกินก็เยอะจริงๆ ไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย